ไอ้บอสมึงเลิกยุ่งกับกูที
มันไม่ขึ้น
พี่หนูฆ่าได้สองหนู happy หนูฆ่าได้
สวย วิ่งเลยออกมาเลยออกมาเลย
ฆ่า
สอง
ฆ่าบอท
ฆ่าคนอะไรนะ เฮ้มาก็เลยนะ ฮันดมันดิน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 ดินมัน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 ดิน เฮ้ยมีโลกกับตัน
เฮ้ยน้ำมันหนมน้ำมันเหนมหมันหนม
มีโลกกับตันนะลงมาพร้อมหนู
ดื้อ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 เอ้ยไม่ใช่ดิ
ดื้อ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 
เอ๊ะถูกผิวเหรอพี่
เดี๋ยวพี่
เฟิร์สเฟิร์สข้างหลังมีเฟิร์สเฟิร์สระวัง
เฮ้ยแล้วถังนี้เราลงบนหัวมันได้ไหมได้นะ ไม่เชฟอยู่ไหนวะ
ผมอยู่บนรถถัง
อยู่ดู
<laughs>
มา
อ้าวไอโอ
มันยิงจนยางแตกหมดแล้ว
ไอโอ
เฮ้ยมีคน เนี่ยคน
ก่อแตกก่อแตก
อุ๊ยอ่ะเดี๋ยว
เอากระสุนผมหมด เวลมณี
มันวิ่งออกซ้ายไปแล้ว โอเค ซิกแซกซิกแซกอยู่หลังบ้าน นี่เดินยิงเลย
โคตรแลมโบ้
อีกตัวหลังบ้านมีตัวนะมีตัวนะ
นี่เหรอ
น่าจะ เห็นซิกแซกอยู่หลังบ้าน
ไอ้บอสมึงเลิกยุ่งกับกูที
มันไม่ขึ้น
พี่หนูฆ่าได้สองหนู
เฮ้
สวย
happy
ย
หนูฆ่าได้
วิ่งเลยออกมาเลยออกมาเลย
ฆ่า
สอง
ฆ่าบอท
ฆ่าคนอะไรนะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวปืนพี่อยู่ใต้รถเฉลฟ
<laughs>
โอ้
ผมขอโทษ
โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย เชเลฟมันเสียเปล่าไหมเนี่ย <laughs> แถมรถถังไหลด้วยอีกต่างหากนะ เชเล
เศร้าเลยพี่เศร้าเลย เศร้าเลย ความซนของคนนะฮะทุกคน เจเลฟ ปล่อยมันไปเถอะ ปล่อยวางนะ
มันวิ่งหลบมันวิ่งหลบ มันวิ่งตรงมาหาเรานะ
โอ๊ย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 
มีสองตัวมีสองตัว
ปอแตกครับ
ขอแตกด้วยครับ
สามตัวสามตัว ล้มแล้วล้มแล้วหนึ่ง
ดาวหนึ่งครับ
ปั๊มครับ
พี่อยู่ข้างซ้ายพี่หนึ่ง
เห็นแล้วครับ ล้มครับ
พี่
หมด
ตาย
จะหนูอยู่ข้างหลังพี่หนึ่ง
ครับ
ไหน
หนู
อ่ะ
มีไก่มีไก่
ใช่ปะเห็นแวบๆแวบๆอ่ะ
ไก่
อีแก้วปิ่งไก่
ไก่จ้า
เฮ้ยคนคน
ห้าคน
ไก่จ้า
มันหลบมันหลบมันหลบ
ได้ยินไหมว่าคา
ไม่มันยังอยู่ มันอยู่กัน3 คนเลย
ราเมล
ไก่จ้าโอ้โดนยิง
มี RPG สักนัดทีล็อกเป้าหน่อยขอล็อกเป้า
เอา ฮาร์ดช็อต
อุ้ยเฉียวหัว
ก่อนนะ ลงเปล่าลงเปล่า
นู่นมันลงขวามันลงขวามันลงขวา
ดุ้มสักทีดิเอ้ยเกาะแตกเกาะแตกเกาะแตก
เอาโดน
มันลงขวามา เอ้า มันยิงมันขับรถชนเพื่อนกันเองเหรอ
ถูกต้องนะฮะ
ไม่แต่อีหมูอะมึงไม่ต้องมองกูกูกลัว
มันอ้อมขวานะ
นี่อยู่ด้านซ้ายนี่
อุ้ยเกาะเต
มันอยู่นี่
หนูไปรอให้ปะหนูไปรอให้ปะ หนูไม่อยากตายคนสุดท้ายหนูไปรอให้ปะนี่
เดี๋ยวมันมีอีก2 ตัวเหรอ
นี่มันยังวนเวียนอยู่นั่นน่ะ
ใช่
อ๋อมันตี4คนนี่หว่าลืม
หนูขับรถไปชนให้ปะ
หนู
หนู
ใจถึงไหมใจถึงก็เอาเลย
ใจถึงพึ่งได้
อ้าว
จะค่อยไปชุบ
เอ้า
เอ้า
เออลองโอ้โหพูดไกล
กระเด็น
ไม่ตายก็ไม่รู้โอ้โห
กระเด็น
<laughs> น็อกดาวน์ค่ะ
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตพี่เอ้ย
ไม่โตไม่ตายนะ
เออมั
เหมือนไหมเหมือนไหม
โตไม่ตายก็เลี้ยง
นกำลังชุบเพื่อนอยู่
เราชนไหมเอาให้ยับ
เออ
ชาร์จ
เออ
เออ
ชาร์จอย่างนี้ชาร์จ
มันยังเอายังไง
เออ
นี่เอาเลย
ตายเออ เฮ้ยพี่เราได้สายแท้งเพิ่มพี่
เดี๋ยวใครยิงผมเอ้าไก่
หนูขอ Combat SMG ม่วง
โอ้
เฮ้ยใครขับใครขับ
เฮ้ย
เฮ้ยใครโด
อีกตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งยิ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 ง
โอ้โหโดนชน โอ้โหล้มล้ม
เฮ้ยล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งอ่ะ ล้มหนูด้วย เหลือสองเหลือสองเหลือสอง
โอ้โหโดดไปโดดมา
เหลือสอง
เนินเขาเนินเขา
อยู่ไหนตัว
เนินเขา
นู่นเอา
เนินเขาล้ม
นี่
reload reload ครับ reload reload reload
อาที่
เฮ้ย
reload
ยิงอามันโดดไปแล้ว
มันระเบิดไปหาพี่แบงค์ระเบิดไปหาพี่แบงค์
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ดาวดาวดาวหมดตี้
สวย
รีบชุบเลยฮะรีบชุบเลยฮะจะตายกันหมดแล้ว เร็ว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 
8 7 6 5 4 3 2
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดไปเลยฮะทุกคนสุดยอดเก่ง
ยอดเฮ้ย
1เดี๋ยว
เก่งมากฮะเก่งเก่งมากฮะ
อ้าวใครแตก
เฟอร์แตกไงล่ะ
ไม่นะ
เทเลฟ
แหล่งโอ้ไม่มีที่ชุบแล้วด้วย
ฉัน
ทำไมเฟิร์นบิน
ตรงนี้ได้นะมันยังอยู่อันนั้นวงอยู่
หนูนับเวลาของหนู
อ่า
คลิปละ
บวกเลยบวกก่อนเลย
พี่
ทำไมพี่ได้ยินเสียงเอฟเฟกต์มงกุฎ
ที่จริงมันหล่นตั้งแต่ตรงที่หนูตายอะ ตีที่หนูตายอะ
มันอยู่ไหน
เอ้า
เดี๋ยว กูสิตายบ่ได้เด้
พี่แบงค์สิแตกละเด้อ
อ่าอยู่หลังต้นไม้
อยามียาไหมมียาไหม
ลงเนินมาลงเนินมา
มียาไหม
ก่อแตกก่อแตก
ไม่มีเลยเหรอ
ขอแป๊บหนึ่งนะฮะ
ไม่มียา ไม่มียาเลยเหรอ
พี่ระวังพี่แบงค์ระวังพี่แบงค์
มันลงขวามา
อย่าตีกูอย่ายิงกูคนอื่นตั้งเยอะตั้งแยะ
ว่ามันวิ่งแถวริมนี่แน่
แตกก็แตกก็แตก
เฮ้ย
ล้มหนึ่ง
แชมป์
สวย
สุดยอ
มงกุฎไหมมงกุฎไหมมงกุฎไหม
ด
ไม่มี
ต้องการอาบน้ำกันต้องการอาบน้ำกัน
สุดยอด
ให้มันได้อย่างนี้สิ
เฮ้ยเอาว่ะ